สวัสดีครับพี่น้องครับเบ้าลูกเศษช่องตามรอยเกษตรแม่กแล้วครับพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับสู่พื้นดินเกษตรกับตามรอยเกษตร เบาคนเดิมคนเก่าครับพี่น้องครับ คือเก่าครับพี่น้องครับวันนี้พาพี่น้องมาอยู่ไฮอยู่หน้านะครับ กับมาหว่านปุ๋ยข้าวนะครับ กับในเนื้อที่ห้าไร่นะครับ แปลงนี้สิหว่านปุ๋ยในเนื้อที่ห้าไร่ นะครับ เป็นพันธุ์กขสิบห้าคือเก่าครับพี่น้องครับกลับมาเบิ่งครับว่าสูตรปุ๋ยที่สิใส่มื้อนี้มีสูตรหยังแน่นะครับ แล้วเป็นสูตรเด็ดช่วง สี่สิบถึงห้าสิบ วัน เป็นการให้ปุ๋ยช่วงแรกครับพี่น้องครับ พี่น้องท่านใดที่กำลังมองหาสูตรอยู่นะครับบ่าวโอกามีสูตรที่จะมาแนะนำนะครับ เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ ว่าสูตรนี้ใส่แล้วนี่มันจะเห็นผล เป็นยังไงนะครับเนาะสูตรนี้บ่าวโอก็สิใส่สูตร สองสูตรผสมกันนะครับ พี่น้องครับสองสูตรผสมกันกันระหว่างสูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ กับสูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับพี่น้องครับ สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ กับผสมกับ สูตร สี่หก ศูนย์ ศูนย์ ในอัตราส่วน อย่างละ ครึ่งนะครับพี่น้องครับ ก หาไร่นี่บ่าวโอก็สิใส่ในเนื้อที่ ในจำนวน ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่ก็สิเบิดอยู่สองสอบครับพี่น้องครับ ครับแปลงนี้ก็สิถือว่าหว่านหลายกว่าแปลงก่อนหน้านี้นะครับ แปลงก่อนหน้านี้บ่าวโอสิหว่านสูตร สองสูตรนี่แหละครับพี่น้องผสมกัน แต่ว่าใส่ในเนื้อที่ สิบสาม ไร่ตกไป ไร่ละ แปด กิโล นะครับไร่ละ แปด กิโลก็เบิดไปแค่สองสอบพี่น้อง แต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นนะดินค่อนข้างที่สมบูรณ์นะครับ พี่น้องครับมีแร่ธาตุอาหารหลายอยู่เฮ็ดให้เฮา ประหยัดปุ๋ยลงนะครับบ่บ่ใส่หลายนะครับพี่น้องครับ ครับส่วนแปลงห้าไร่นี่ ก็คือบ่าวโอสิใส่ สองกระสอบนะครับสอบละห้าสิบโลนะครับก็ตก ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ สาเหตุที่ต้องใส่ ยี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ พี่น้องก็คือว่าดินแปลงนี้นะครับ มันเป็นดินที่ค่อนข้างที่สิกระด้างแน่เนาะครับพี่น้อง เป็นกรดเป็นด่างหลายนะครับ ขาดแร่ธาตุอาหารก็เลยที่ใส่ปุ๋ยหลายแน่หน่อยหนึ่งนะครับ สูตรที่สิใส่ก็ สี่หกศูนย์ศูนย์ นี่แหละครับ ผสมกับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ เป็นหยังต้องเลือกใส่ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นี่ก็ก็จะเหมาะนะครับ กับช่วงช่วงแรกในการหว่านปุ๋ย เป็นการเร่งรากนะครับ เร่งรากเร่งต้น แล้วก็ ให้การแตกกอของข้าวออกดีในช่วงนี้นะครับพี่น้องครับก็เลยต้องใส่สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับ แล้วก็ผสมกับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ย้อนหยังเนาะครับ สี่หก ศูนย์ ศูนย์ก็มันเป็นยูเรียนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็คือเร่งต้นนะครับเร่งต้นเพื่อว่าให้ต้นแข็งแรงแล้วก็ต้นใหญ่ไวนะครับ แล้วก็สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นี่ก็สิมีตัว ยี่สิบ นะครับตัว ตัวกลางนะครับพี่น้องครับตัวนี้ก็ซอยให้ อ่ารากแล้วก็การแตกกอออกมาดีนะครับพี่น้องครับ ก็เลยใส่สูตรนี้เพราะว่าดินแปลงนี้นะครับค่อนข้างที่สิ อ่ากระด้างแน่ขาดสารอาหารนะครับก็เลยต้องเร่งด้วยสูตร สี่หก ศูนย์ ศูนย์ กับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ พี่น้องเห็นว่าเข่าเหลืองอยู่เลยครับเห็นบ่ครับ เข่าเบ้ากับสีเหลืองๆเพราะว่ายังวัน ได้ปุ๋ยเลยนะครับ ก็เลยว่า มาใส่สูตรนี้ผสมกันสองสูตรนะครับ ก็เฮาสิบ่ได้แค่ว่าเร่งต้นอย่างเดียวเร่งต้นเร่งใบเฮาเน้นให้ เข้าแตกกอนำพี่น้องครับให้เข้าแตกกอนำในช่วงนี้นะครับเนาะ เฮาก็สิหว่านช่วงแรกก็ สี่สิบถึงห้าสิบ วันนี่แหละครับของแปลงนี้นะครับ สี่สิบถึงห้าสิบ วัน เป็นสูตรเด็ดเลยนะครับที่บ่าวโอ อ่าทดลองแล้ว เลือกใส่ถือว่ามันตอบโจทย์นะครับสำหรับข้าวที่ ดินบ่ดีแล้วก็เหลืองๆแน่นะครับพี่น้องครับ เราก็เลยใช้สูตร สี่หก ศูนย์ ศูนย์ ผสมกับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับพี่น้องครับ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ มันก็สิมีตัวกลางนะครับ ก็คือตัวที่ยี่สิบนี่แหละครับ ก็มีธาตุอยู่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สิช่วยให้ ข้าวนี่ รากต้นแข็งแรงแล้วก็แตกกอดีนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ก็ถือว่าเหมาะเลยครับ หลังจากผ่านไปนะครับก่อนสิเข้าสู่ช่วงรับรวงนี่ ปุ๋ยสูตร ที่สิใส่นะครับของบ่าวโอก็สิมองไว้ก็คือ หลักๆเลยสูตรเสมอนะพี่น้องครับสูตรเสมอ สิบห้า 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 ใส่สูตรเสมอ สิบห้า สิบห้า แล้วก็หาอีกตัวหนึ่งมาผสมครับหาปุ๋ยหมักอีกตัวหนึ่งมาผสม อาจจะเป็น ยี่สิบ แปด ยี่สิบ นะครับพี่น้องหรือสิเป็น สิบห้า ห้า สามสิบ นะครับ หรือสิเป็น ศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ เลยก็ได้นะครับพี่น้องครับเพื่อให้ เมล็ดข้าวเฮานี่ มีความเต่งตึงน้ำหนักดีนะครับช่วงที่ สิเก็บผลผลิตนะครับช่วงรับรวงนี่ก็สิเลือกปุ๋ยหมากนะครับปุ๋ยที่มีสูตรตัวหลางหลายนะครับพี่น้องครับ แต่ว่าสิยืนด้วยสูตร สิบห้า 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 นะครับพี่น้องแล้วก็ มาผสมอีกสูตรหนึ่งนะครับผม เอาละครับพี่น้อง ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาหว่านปุ๋ยนะครับ เป็นแนวทางแล้วก็บอกสูตรสำหรับพี่น้องที่กำลังมองหาสูตรอยู่นะครับ ว่าสิใช้สูตรใดดี ช่วงแรกในการหว่านปุ๋ยนะครับ พี่น้องครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้บ่าวโอก็ไปก่อนเด้อครับ ขอบคุณครับ